เอาละค่ะ <coughs> เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมรายการนักคุงเกมเมอร์ทีวีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วในวันนี้นะครับผมก็จะไม่มาเล่นอ่ำเล่นเรื่องครับอ่าฆ่า Wither อ่ามาฟังฆ่า Wither กันว่าฝีมือผมเนี่ยจะเป็นยังไงจะกากไหม นะฮะเออไอของพวกนี้ตามล่าล่านี่ผมเอามาจากไหนครับ แล้วตอนที่เป็นหมุดจะ ที่หมุนครับไม่งั้นหาไม่ได้หรอก เสียงแหบ <coughs> แล้วก็ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยเพราะว่าเวลาผมสู้ Wither ผม ใช้ในผมใช้ ฆ่าจริงจังมาก แบบต้องด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยฆ่าพระฆ่าฐานกูพัง ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลย ชุดเกราะแป๊บ ใส่ชุดเกราะ อ่ะ ก็อันนี้เป็นยาฮิวนะฮะ ทำอะไรวะเนี่ย ก็ มาเนี่ยรอยผมฆ่าไปแล้วค่ะโอเคก็ เริ่มฆ่าอีกกว่า เดี๋ยวต้องไกลๆก็ มีเสียงรถวิ่งก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคอาจจะมีเสียง จึ๊บ จึ๊บอ่าวางผิดเฉยเลย Wither อ้าว ชึบมาแล้ว ขา หลบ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 ก็ถามก็อาจจะมีเสียงเบาหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะมาแล้ว เออเอาดิเอาดิเออ เปิดมาก็ด่าเลยเหรอฮะ ฮะอุ้ยรู้แล้วครับลืมอะไรลืมรู้แล้วผมรู้อะไร โอ้ยไม่น่าลืมนะ โอ้ ไม่ได้ลืมหยิบมานะฮะลืมกิน ของลูกผมก็ได้นะเนี่ย ไม่เกี่ยวหรอก Wither นี่สามารถยิงหัวมันกลับคืนได้นะฮะ ไม่รู้นะว่าเป็นหัวอื่นได้หรือเปล่าเพราะว่าผมยิงได้ยิงได้ได้ยิงได้แต่หัว บอลสีน้ำเงินเนี่ยที่มันมาเมื่อกี้ เอาดิ ยิงดิ ยิง หัวบอสนะโอ้ยโห เลือด อ้า บินได้เอาไงทำไมไม่เข้าอีกเอา เอ้ย เอ้ย เออบินได้ นี่หัวบอส เอาดิ อาทำไม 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 อาทำไมเรา อู้ ขนาดนี้ไม่ได้หรอกนี่ยิงหัวมันกลับไปครับนี่ครับอืมคงตีใส่เลยแล้วนี่ยิง อ้าวยิง เวลายิงหัวบอสกลับไปมันก็จะทำท่าแบบเมื่อกี้ครับมันจะหันหลังให้เรา ถ้ายิงโดนนะฮะ นะครับผม นี่นี่นี่อ้าวหันอีกแล้วหัวมันได้ด้วยหัวหัวธรรมดาได้ครับหัวธรรมดาได้ เอาดิ เอ้ย ลั่นเหรอโอ้ยลั่น อือนี่ อยู่เฉย มันก็จะอยู่เฉยถ้ามันโดนหัวบอสไป มั้ง ถ้ามันโดนถ้ามันโดนของมันไปถ้ามันโดนหัวหัวของมันไปมันก็จะจะอยู่เฉย นะฮะ นี่แหละคือโอกาสดี ศูนย์จุดหกจุดศูนย์นี่โหดมากเลยเนี่ยวิเตอร์โหดขึ้นเนี่ย โอ้โหมานี่แหละมาทำไม มาทำไมไม่อายไม่รักนะเราเนื้อเนื้อไม่ใช่ละ เอา เอาดิยิงดิ รอมัน enchant ตัวเองครับผมชอบเรียกมันว่า enchant ตอนที่มันไปขึ้นสีลายๆอะ สีสีลุ้งอะเออนั่นแหละ ผมชอบเรียกมันว่า enchant ตัวเองดิ เฮ้ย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  อือหือ ฮิวแป๊บ ปึ๊บเอ้าโอ้ยกูหยุดทำไมเนี่ยคิดว่ายาฮิวโอ้โห นี่ดูจะไม่เข้าตัว โอ้กูบินได้ โอ้โหเอาดิ เอา นี่ไงนี่ไงเนี่ยผมเรียกมันว่า enchant เนี่ยอย่างเงี้ย เอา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 เกมกระพริบเกมกระพริบ เอาดิ เอาดิเนี่ยแล้วมันจะดีแล้วมันจะ โอ้ยยุงกัดโอ้ย แล้วข้อร้ายอย่างหนึ่งก็คือมันจะขึ้นสูง แต่โอกาส แต่ลานะกว่ามันขึ้นสูง เพราะว่ามันจะลงข้างล่างมา เหมือนกับมัน ตัวมันอะ อะไร อืมไม่ตายทีเหรออืมไม่ตายเหรออืมโหดอนี่โหดอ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  นี่โหดออืมโหดเหรอโหดเหรอ อืม จะยิงมาทำไมเล่า มึงโหดมึงก็ไป นี่ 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 ตายตายตายเย้ เย้ เย้ โอ้ย <laughs> นะ อ่ะโอเคครับผมก็ต้อง วันนี้รายการนักคุณเกมเมอร์ทีวีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แค่มาคุยเตอร์แค่นอกเรื่องเฉยๆก็ รายการนักคุณเกมเมอร์ทีวี ในวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย